100 วินาที News Idea ตอนเพิ่มความแข็งแรงให้โครงสร้างเหล็ก WIDE FLANGE ด้วยเหล็กแผ่นดำจาก CCM by COTCO METAL WORKS วันนี้เราอยู่กันที่โครงการ TAXI DROP LANE สนามบินดอนเมือง สนามบินที่มีการจราจรค่อนข้างหนาแน่น เนื่องจากแท็กซี่ที่เข้ามาส่งผู้โดยสารที่สนามบินดอนเมือง มีการชะลอรถเพื่อรอรับผู้โดยสารทำให้เกิดปัญหารถติดขัดอย่างหนักบริเวณหน้าชานชาลาขาออก บางครั้งเป็นสาเหตุทำให้ผู้โดยสารตกเครื่อง ไปเช็คอินไม่ทันเที่ยวบินอีกด้วย ทำให้ท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือทอท.เล็งเห็นถึงปัญหาและเร่งแก้ไขโดยการสร้าง TAXI DROP LANE เพิ่มช่องจราจรสำหรับแท็กซี่โดยเฉพาะ เพื่อบรรเทาปัญหาจราจรติดขัดบริเวณด้านหน้าอาคาร 2 ขาออก มีหลังคาคลุมชานชาลาสำหรับผู้โดยสารลงจากแท็กซี่ ยาวประมาณ 200 เมตร ซึ่งทางโครงการได้เลือกใช้โครงสร้างเหล็ก WIDE FLANGE SS 400 จาก CCM by COTCO METAL WORKS ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายหลักที่สามารถออกแบบงานสถาปัตยกรรมได้หลากหลาย เช่นตัดโค้ง ทำโครงสร้างโปร่ง หรือทำส่วนยื่นได้มาก และสิ่งที่สำคัญที่ทำให้โครงการ TAXI DROP LANE แข็งแรงและสวยงามแบบนี้ อยู่ที่การต่อรอยเชื่อมด้วยเหล็กแผ่นดำ SS 400 จาก CCM by COTCO METAL WORKS ที่มีความเหนียวและสามารถตัดตามขนาดที่ต้องการได้ด้วยเครื่องจักรที่มีมาตรฐาน เป็นอีกหนึ่งเคล็ดลับในการเพิ่มความแข็งแรงให้กับโครงสร้างเหล็ก โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้โดยสารที่ใช้งาน TAXI DROP LANE ทุกคนเป็นหลัก สาเหตุที่ทางโครงการเลือกใช้เหล็ก WIDE FLANGE และเหล็กแผ่นดำจาก CCM by COTCO METAL WORKS นั้นเพราะเหล็กมีคุณภาพดีได้มาตรฐาน และสามารถออกแบบโครงสร้างให้มีช่วงเสาได้กว้างกว่าโครงสร้างระบบอื่นๆ ใช้งานก่อสร้างในพื้นที่จำกัดได้สะดวก ไม่ก่อให้เกิดมลภาวะฝุ่น ลดระยะเวลาการก่อสร้างทำให้ลดภาระดอกเบี้ยของโครงการ สามารถเปิดใช้งานได้รวดเร็ว เพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้โดยสารทุกคนในสนามบินดอนเมืองให้สะดวกสบายและรวดเร็วยิ่งขึ้น หากท่านใดสนใจสินค้าเกี่ยวกับเหล็กจากแบรนด์ CCM by COTCO METAL WORKS สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.wazzadu.com ได้เลยครับ